ขอบคุณทุกคนมากนะครับผมที่กดติดตามครบ หนึ่ง ล้าน sub แล้วนะครับผมช่องเต๋า underscore stp หรือว่าช่องติดเต๋านั่นเองนะครับก็คอนเทนต์เกี่ยวกับช่องนะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์นะครับแล้วก็มีสัตว์เลี้ยงน้องแมว น้องหมา แล้วก็มีทำอาหารด้วย แล้วก็มีออกกำลังกายก็คือการไปเล่นกีฬากอล์ฟนะครับผมแล้วก็หลักๆก็จะเป็นคอนเทนต์กับผมแล้วก็ชีวิตประจำวันของน้องแมวนะครับเราก็จะทำคอนเทนต์ด้วยกันในช่วงนี้ครับ แล้วก็ในอนาคตเนี่ยก็ถ้าหวังว่า หวังว่าจะได้ออกไปข้างนอกนะครับ หวังว่าจะได้ออกไปข้างนอก เพราะว่าโควิดเริ่มดีขึ้นนะครับ เราจะได้ไปสถานที่ต่างๆ แล้วก็ไปทำคอนเทนต์ใหม่ๆขึ้นมานะครับ เพราะตอนนี้ก็เราเตรียมไว้เยอะมากนะครับ เหลือแค่รอแค่โควิดหายไปเราก็จะออกไปทำคอนเทนต์ใหม่ๆอีกครับผม แล้วก็อยากจะขอบคุณนะครับ ทุกคนที่เป็นกำลังใจให้นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ติดตามนะครับ ฝากไปกดไลค์แล้วก็กดแชร์กด Subscribe ช่องเต๋า underscore stp ด้วยนะครับ หรือว่าช่องติดเต๋านะครับ ผมฝากด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ